รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบหก นะครับ กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้นะครับอาเมาก็หยิบบอลนะครับมาฝากให้นะครับสองคู่นะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ทั้งสองคู่เลยนะครับ คู่แรกนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับพบกับ วูฟนะครับเตะเวลานะครับสองทุ่มตรงนะครับ คู่ที่สองครับ อาร์เซนอลนะครับพบกับสเปอร์นะครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ โอ้โห ต้องบอกตรงๆครับเมื่อคืน เละนะครับ เละจริงๆนะครับนะ คู่แรกนะครับ ให้เชียร์ไปที่เชลซีครับ โดนแมนซินะครับ กดไปนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ตายนะครับ คู่สองครับ เชียร์ไปที่แมนยูนะครับ ตายอีกนะครับ แมนยูแพ้เมื่อคืนนะครับ โอ้โห บอกตรงๆครับ สองตัวนะครับ ไม่รอดจริงๆนะครับ ไม่รอดจริงๆ โอ้โห นะครับ บอลคู่ใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะ อือหือโดนหมดนะครับนะ เลสเตอร์ยังเสมอ นะครับ สองสอง เกือบแพ้ด้วยนะครับนะ ลิเวอร์พูลก็เสมอ โอ้โหนะครับ แต้มนี้ครับไม่ต้องบอกนะครับ ว่าในพรีเมียร์ลีกนี่ครับนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่นะครับนะ ไม่ได้ทิ้งห่างกันเท่าไหร่เลยนะครับนะ อ่ะมาครับ มาดูคู่แรกกันนะครับ คู่แรกครับเซากับวูฟนะครับ มาดูครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับนะ นะครับเซานะครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ไปครับนะ สองหนึ่ง นัดที่สองไปเยือนชนะ สองศูนย์ นัดที่สามนะครับ เล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สี่นะครับ เล่นในบ้านนะครับแพ้ สามสอง นัดที่ห้านะครับไปเยือนนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นทาง วูฟนะครับที่ชนะนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะของเซานะครับนัดแรกไปเยือนนะครับเสมอต่อสองนัดที่สองนะครับไปเยือน เสมอศูนย์ศูนย์นัดที่สามนะครับเล่นในบ้านเสมอศูนย์ศูนย์นัดที่สี่ไปเยือนนะครับเสมอสองสองนัดที่ห้านะครับไปเยือน ชนะไปครับ แปดศูนย์ นะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่ง เสมอสี่นะครับส่วนใหญ่จะออกไปทางเสมอนะครับ ดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกครับเสมอศูนย์ศูนย์นัดสอง เสมอหนึ่งหนึ่งนัดสามแพ้สามหนึ่งนัดสี่ชนะหนึ่งศูนย์นัดที่ห้าแพ้ไปครับสองศูนย์นะครับ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับสำหรับเซานะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะของวูฟนะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านนะครับเสมอไปครับสองสองครับนัดที่สองนะครับ เล่นในบ้านแพ้ไปครับสองศูนย์นัดที่สามไปเยือนชนะสองศูนย์นัดที่สี่เล่นในบ้านแพ้หนึ่งศูนย์นัดที่ห้าไปเยือนชนะ ชนะนะครับสี่ศูนย์นะครับ ชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมนะครับ มาดูครับ เกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับชนะ สองศูนย์ นัดสองชนะ สี่ศูนย์ นัดสามนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดสี่ชนะ สองหนึ่ง นัดที่ห้าเสมอ หนึ่งหนึ่งนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมนะครับเกมเยือนนะครับสำหรับวูฟนะครับนะทำผลงานดีนะครับนะ ดูตารางคะแนนนะครับโอ้โหตารางอันดับนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับนะเซาครับอยู่อันดับสิบห้านะครับแข่งไปแล้วครับห้านัดนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับส่วนนะครับ วูฟนะครับอยู่อันดับสิบหกนะครับแข่งห้านัดเท่ากันนะครับชนะหนึ่งนะครับ ไม่มีเสมอนะครับ แพ้สี่นัดนะครับมีอยู่ สามคะแนนนะครับโอ้โหบอกตรงๆครับสูสีกันมากสำหรับคู่นี้นะครับ นะครับดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับเรทแรกครับเปิดมาที่ราคาปอนะครับ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับเยือนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ นะครับเรทที่สองนะครับราคาไหลลงอยู่ที่ราคาเสมอนะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ส่วนเยือนนะครับไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุด ศูนย์เก้า นะครับเรทราคาเวอร์เรทแรกครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งครับเรทที่สองไหลขึ้นไปอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับนะ นะครับดูจากเรทราคาน้ำเจ้าบ้านนะครับ นะ ศูนย์ จุดแปดสี่ นะครับ เรทราคาเวอร์นะครับ ราคาเสมอนะครับบวกกับเรทราคาเวอร์ครับสองลูกครึ่งนะครับนะ สมดุลกันมากนะครับคู่แรกครับเชียร์ไปเลยครับเจ้าบ้านนะครับนะอย่างเซานะครับ มาดูคู่ที่สองครับอาร์เซนอลกับสเปอร์นะครับคู่นี้นะครับ มาดูว่าสถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ อาร์เซนอลไปเยือนนะครับแพ้นะครับ หนึ่งศูนย์ นัดที่สองได้บ้านชนะ สองหนึ่ง นัดที่สามนะครับไปเยือน นะครับทั้งสองนัดเลยครับแพ้นะครับทั้งสองนัดเลยนะครับ <coughs> นัดที่ห้านะครับเล่นในบ้านนะครับเสมอทั้งสองนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทางสเปอร์นะครับที่ชนะนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับ ของอาร์เซนอลนะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านครับชนะไปครับ สามศูนย์ นะครับนัดสองไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่ไปเยือนแพ้ ห้าศูนย์ นะครับ นัดที่ห้านะครับไปเยือนชนะ หกศูนย์ นะครับ ห้านัดของอาร์เซนอลนะครับชนะสี่นะครับแพ้หนึ่งเกมเลยครับสำหรับอาร์เซนอลนะ ดูครับเกมในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกชนะ สามศูนย์ นัดสองชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสาม นัดสามนัดสี่นะครับแพ้ไปนะครับนะสองนัดเลยครับแล้วก็นัดที่ห้าชนะไปครับ สองศูนย์ นะครับ ในบ้านนะครับชนะสามนะครับแพ้สองเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของสเปอร์นะครับนัดแรกไปเยือนนะครับเสมอต่อสองนัดที่สองครับ ในบ้านแพ้ไปครับ สามศูนย์ นะครับ นัดที่สามนะครับไปเยือนเสมอต่อสองนัดที่สี่ไปเยือนแพ้ สามศูนย์ นัดที่ห้าในบ้านครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ นะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้สองเกมนะครับสำหรับสเปอร์นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอสองสองนัดสองเสมอสองสองนัดสาม แพ้ สามศูนย์ นัดสี่ชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้าชนะแพ้ครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้สองเกมนะครับ ดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนนะครับสเปอร์นะครับอยู่อันดับสิบนะครับแข่งเลยครับห้านัดนะครับชนะสามนะครับ ไม่มีเสมอนะครับแพ้สองเกมนะครับมีอยู่ เก้าคะแนนนะครับส่วนนะครับอาร์เซนอลครับอยู่อันดับสิบสามนะครับ แข่งนะครับห้านัดเท่ากันนะครับชนะสองนะครับไม่มีเสมอนะครับ แพ้ไปสามเกมนะครับมีอยู่ หกคะแนนนะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมาที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ rate ที่สองราคานะครับคงที่นะครับราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับไหลลงนะครับส่วนเยือน ไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับนะ rate ราคาเวอร์ rate แรกครับสองลูกครึ่งนะครับ rate ที่สองไหลลงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับอ่ะ rate ราคาปอนะครับ นะราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับก็ถือว่า นะสมดุลนะครับนะ ส่วนน้ำนะครับ เจ้าบ้านอยู่เก้าหกนะครับคนยืนอยู่เก้าเจ็ดนะครับศูนย์สี่นะครับนะอย่าไปดูหน้าเว็บนะครับนะ ดูหน้าเว็บสักหน่อยครับสำหรับคู่อาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลนะครับ ราคาปอนะครับ อยู่เก้าแปดนะครับเยือนอยู่เก้าเจ็ดนะครับคู่นี้มันบอกตรงๆครับบนสูสีจริงๆนะครับสูสีมากๆนะครับ เก้าแปด เก้าเจ็ดนะครับ นะสรุปดีกว่านะครับคู่นี้นะครับนะ คู่แรกนะครับ ให้เชียร์ที่เซานะครับ ราคาปอนะครับราคาเสมอนะครับคู่ที่สองครับเชียร์ครับอาร์เซนอลนะครับในบ้าน นะครับ ราคาปอนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะอันนี้เป็นแค่แนวทางในการวิเคราะห์ของอเหมาเท่านั้นนะครับนะ ส่วนใครอยากได้ วี พี นะครับบอลสเต็ปบอลสดนะครับ แนะนำครับไปเอาในกลุ่มของเหมาเท่านั้นนะครับนะรายละเอียดนะครับอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้เหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ